วิธีทำวอลล์เปเปอร์สามมิติบน ไอโฟน อันนี้เฉพาะ iOS ยี่สิบหก นะคะ ขั้นตอนแรกให้เรากดค้างไว้ที่หน้าจอ แล้วกดไปที่ปุ่มบวก แล้วให้เรากดเข้าไปที่รูปภาพ แล้วพ่อพ่อแม่ก็เลือกรูปที่ต้องการค่ะ ปิมจะเลือกเป็นภาพนี้ จากนั้นให้พ่อพ่อแม่กดที่สัญลักษณ์หน้าตาแบบนี้ แล้วรอสักครู่ ระบบก็จะทำภาพสามมิติมาให้เรา เราก็สามารถขยับซ้ายขวาดูได้ ใครจะปรับขนาดนาฬิกาก็ได้เหมือนกันนะคะ ลากที่ปุ่มนี้ พอเลือกได้แล้วให้กดที่ปุ่มเพิ่ม แล้วเราก็เลือกได้ว่าจะเอาพื้นหลังทั้งคู่ หรือว่าจะตั้งค่าแค่หน้าโฮม ปิมจะเลือกปรับแต่งแค่หน้าโฮมค่ะ แล้วเราก็เลือกสีพื้นหลังได้เลย ปิมจะเลือกเป็นอันนี้นะคะ แล้วกดคำว่าเสร็จสิ้น แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย พ่อพ่อแม่ก็จะมีวอลเปเปอร์น่ารักน่ารักแบบนี้แล้วค่ะ ลองไปทำตามกันดูนะคะ